สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หมวยจะมาสอนการพับเหรียญโปรยทาน ลายหัวใจดอกกุหลาบนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นลายหัวใจดอกกุหลาบ เราจะทำเป็น2สีนะคะ ทูโทนนะคะ เป็นลายที่ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยาก เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์เราก็จะมีนะคะ ริบบิ้นตาละคังค่ะ เบอร์2นะคะ กรรไกร ไม้บรรทัด แล้วก็เหรียญบาทค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะใช้ริบบิ้น2สีนะคะ เป็นสีเข้มสีหนึ่งกับสีอ่อนสีหนึ่งนะคะ เราก็จะใช้ริบบิ้นนะคะ 2ชุดค่ะ ชุดแรกเนี่ย ความยาว32 เซนนะคะ จะใช้4เส้นค่ะ ชุดที่2 ความยาว 20 เซนค่ะ ก็จะใช้4เส้นเหมือนกันค่ะ เรามาเริ่มนะคะ เริ่มจากที่เส้นที่ยาวกว่าก่อนนะคะ คือชุดแรกที่เราจะใช้เป็นสีเข้มนะคะ ให้เราจับด้านขอบนะคะ ด้านขอบ แล้ววัดลงมาเนี่ย9 เซนค่ะ 9 เซนแล้วเราก็พับนะคะ พอเราพับได้รอยแล้ว ตอนนี้เราจะมาตัดด้านปลาย เพื่อสำหรับการสอดได้ง่ายนะคะ ตัดทั้งสองปลายเลยนะคะ นี่ค่ะ เราตัดทั้งสองปลายเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาแยกเอาออกมา2เส้นก่อนนะคะ เราจะใช้2เส้นก่อน ลักษณะการจับเราจะจับอย่างนี้นะคะ เอาด้านที่เป็นเส้นสั้นเนี่ยอยู่ด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เส้นสั้นเราจะอยู่ด้านบน หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาเส้นที่อยู่ทางด้านขวามือสอดลงมา สอดสวมเข้าไปในอันนี้นะคะ สวมลงมาอย่างนี้ แล้วก็จับในแนวนี้นะคะ เส้นที่3ค่ะ เส้นที่3เนี่ยเราก็จะเอาเส้นสั้นอยู่ด้านบนเหมือนกัน แล้วเราก็จะลอด ด้านล่าง แล้วก็แยกเพื่อที่จะสอดขึ้นมานะคะ ส่วนเส้นที่4เราก็จะเอาด้านสั้นอยู่ด้านบนเหมือนกันนะคะ เราจะสอดจากด้านรูด้านข้างนี้นะคะ สอดมาเลยค่ะ พอสอดมาแล้วเนี่ย ให้เราจับ กดปลายไว้ตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำสองเส้นนี้ลอดจากด้านล่างขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ เราก็จะลอดขึ้นมา แล้วเราก็จะจับปลายด้านนี้ดันเข้าไป แล้วก็เราก็จะดึงตรงนี้ให้แน่น อันนี้เขาเรียกฐาน4นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ แล้วก็จะนำเหรียญเลยค่ะ มาวางกึ่งกลางของ4มุมนี้นะคะ วางแล้วเราจะพับด้านบนลงมาก่อนเลยนะคะ จับไว้ ทางด้านขวาพับเข้ามาทางด้านซ้ายนะคะ ด้านล่างพับขึ้นด้านบนค่ะ แล้วตอนนี้เราก็จะเหลือด้านซ้ายนะคะ เส้นที่4เนี่ยเราจะสอดเข้ามาในช่องตรงนี้นะคะ เส้นที่4พอเราพับแล้วเราจะสอด เห็นไหมคะ ลักษณะการสอด ก็คือจะสอดออกมา อันนี้เพื่อเราล็อกริบบิ้นค่ะ หลังจากที่เราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากลับหลังหันค่ะ กลับด้านค่ะ พอกลับด้านแล้วเนี่ย เราก็จะทำการเก็บปลายที่เหลือนะคะ จากด้านบนก่อนเลยนะคะ เราจะสอดลงมาที่ด้านล่างค่ะ พร้อมกับเรากดตรงขอบตรงนี้ให้แน่นนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็หมุน ด้านบน สอดลงมาด้านล่าง แล้วเราก็หมุนนะคะ ด้านบนสอดลงมาด้านล่าง ก็หมุน สอดลงมาด้านล่าง ให้ครบทั้ง4มุมค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราได้แล้วเนี่ย เราก็จะดึงปลายเนี่ยให้ตึงนะคะ แล้วเราก็จะทำการตัด ตรงปลายตรงนี้ค่ะ ตัดเลยนะคะ มุมไหนก่อนก็ได้ค่ะ เหมือนกัน หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราจะพลิกกลับด้านเหมือนเดิมค่ะ นะคะ ณ ตอนนี้เนี่ย เราจะเริ่มจากด้านบนก่อนนะคะ เราจะโค้งตัวริบบิ้นลงมา พอโค้งมาเสร็จแล้วเราพลิกด้านมาด้านขวานิดนึง แล้วเราก็จะสอดริบบิ้น ในแนวตรงอย่างนี้ค่ะ ก็คือสอดมาแนวนี้นะคะ โค้งลงมาแล้วก็บิด แล้วก็สอดค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้ตึงเลย แล้วก็กดไว้ค่ะ เส้นครั้งที่2 โค้งลงมา บิด แล้วก็สอด ดึงค่ะ ครั้งที่3 โค้งลงมา บิดแล้วก็สอด ตอนนี้เราก็หมุนนะคะ เส้นที่4 คราวนี้เส้นที่4เนี่ยจะมีอยู่2เส้นเห็นไหมคะ เราจะใช้เส้นด้านหน้าเนี่ย โน้มลงมาก่อน แล้วเราจะใช้เส้นที่อยู่ด้านหลังนะคะ โค้งลงมา บิดแล้วก็สอด นะคะ หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะพับขึ้นมาเหมือนเดิม พอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เราจะเอาชุดที่2ที่เราตัดมา สีขาวเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะจับให้เท่าเสมอกันก่อนนะคะ แล้วเราจะตัดปลายแหลมเพื่อทำการสอดง่ายๆนะคะ ส่วนด้านหนึ่งเนี่ยเราจะไม่ตัดนะคะ เราจะเอาเส้นสีขาวนะคะ มาสอดด้านหลังของริบบิ้นแนวตรงเนี่ยอย่างนี้นะคะ เราก็จะ โน้มลงมาก่อน แล้วก็สอดลงไป เห็นไหมคะ ตอนนี้มันจะทะลุมาถึงด้านล่างละ แต่เราอ่ะอย่าให้เลยมาถึงด้านล่าง เห็นนี่เห็นแล้ว เห็นไหมคะเนี่ย ด้านล่าง แต่เราอย่าให้มันเลยนะคะ เราเอาแค่เสมอพอนะคะ แค่นี้ นะคะ ทำอย่างนี้4เส้นค่ะ เส้นที่2นะคะ เส้นที่3 เส้นที่4โน้มลงมา เอาริบบิ้นสอด แล้วก็ปรับขึ้นไป เราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเป็นริบบิ้น ซ้อนสีซ้อนกันลักษณะนี้ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราจับเป็นคู่อย่างนี้ขึ้นมาเลยนะคะ จับเป็นคู่ คู่ที่1คู่เราจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัด เส้นที่1ตั้งขึ้นมา เส้นที่2เราจะจับมาชนกันในลักษณะก็คือเอามาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเนี่ยค่ะ เราจะจับ2เส้น มาต่อกันอย่างนี้ ก็คือเอามาชนกัน นะคะ คู่ที่3เราก็จะบิดนิดนึง แล้วก็มาชนกัน คู่ที่4เหมือนกันค่ะ บิดนิดนึง แล้วมาชนกัน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาจับตรงข้างล่างนี้ แล้วเราจะใช้นิ้วโป้งนะคะ กด ตัวริบบิ้นตรงนี้ค่ะ กดอย่างนี้ แล้วเราก็จะหมุน หมุนริบบิ้น หมุนมา ทางหมุนลงนะคะ หมุนลงมาเรื่อยๆ ลักษณะอย่างนี้นะคะ หมุนลงมา หมุนลงมาเรื่อยๆ มันก็จะค่อยๆม้วนเป็นวงกลมมา เนี่ยค่ะ ก็จะม้วนอย่างนี้นะคะ ด้านในมันก็จะเป็นเหมือนเกลียวๆนะคะ พอเราม้วนได้แล้ว1รอบ ให้เรา หนีบริบบิ้นไว้โดยใช้นิ้วนางกับนิ้วก้อยหนีบไว้ก่อน คราวนี้เนี่ยเราจะเอาเส้นที่อยู่ด้านล่างสุด จะเป็นเส้นสีขาว เราปล่อยเก็บไว้ก่อนนะคะ โดยใช้นิ้วชี้พับไว้นิดนึง แล้วเราก็จะมาเอาเส้นที่2จะเป็นเส้นสีแดง ก็จะสอดช่องตรงนี้เลยนะคะ เอาเส้นสีแดงสอด ให้ทะลุออกมาเลยค่ะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ ทะลุออกมาแล้ว พอทะลุแล้วเราก็ดึงให้ตึง แต่ไม่ต้องตึงมากนะคะ แค่พอตึงนิดๆนะคะ แล้วเราก็หมุน หมุนเสร็จปุ๊บ แล้วเอาเส้นสีขาว เก็บไว้ก่อน ก็คือพักไว้ แล้วเราก็จะเอาเส้นสีแดงที่อยู่ด้านหลัง ขึ้นมาก็สอดเหมือนเดิมค่ะ สอดตามช่องตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ โผล่มาละ เห็นไหมคะ โผล่มาละ แล้วก็ดึงให้พอตึงนิดหน่อยพอ เสร็จแล้วเราก็จะหมุน นะคะ เราก็จะหมุน เอาเส้นสีขาวพักไว้ก่อนค่ะ สีขาวเราก็จะพักไว้ก่อน กดไว้ เสร็จแล้วเอาด้านล่างที่เป็นสีแดงขึ้นมา แล้วเราก็จะมาสอด ออกมาค่ะ เส้นที่4 เอาสีขาวเก็บไว้ก่อน แล้วก็จะเอาสีแดงนะคะ สอดตรงลงมา แล้วนี้เราก็ปล่อยได้แล้วนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาทำในส่วนของริบบิ้นสีขาวกันนะคะ ในส่วนของริบบิ้นสีขาวเนี่ย เราจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ อย่างเราเริ่มเส้นบนนี้นะคะ ให้เราทำการบิดไปด้านหลัง ให้เราทำการบิดริบบิ้นไปด้านหลังลักษณะโค้งลงอย่างนี้ นะคะ แล้วเราก็จะสอดในช่องของแนวตรงอย่างนี้ลงมานะคะ เดี๋ยวจะสอดให้ดูนะคะ พอสอดแล้วเนี่ย ริบบิ้นที่ออกมาเนี่ยมันจะมาอยู่ด้านล่างของสีแดงตรงนี้เห็นไหมคะ หลังจากสอดแล้ว เราก็จะค่อยๆดึงนะคะ ดึงในส่วนของริบบิ้นตรงนี้มันจะเป็นลอน เราก็ค่อยๆดึง เห็นไหมคะ ลักษณะกลีบของสีขาว มันก็จะเป็นโค้งลงลักษณะอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำกลีบที่2เหมือนกันค่ะ ก็คืออันนี้ แล้วเราก็บิดไปด้านหลัง แล้วก็โค้งลง แล้วก็สอดให้ตรงกับแนวกลีบตรงนี้นะคะ สอดเลยค่ะ ออกมาด้านหลังนะคะ ออกมาด้านล่างนะคะ เราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึง แล้วเราก็ ดูลอนของกลีบด้วยนะคะ อย่าให้มันบิด เนี่ยค่ะ 2กลีบแล้วนะคะ เห็นไหมคะ กลีบที่3บิดไปด้านหลัง แล้วก็ โค้งลงสอด แล้วก็ดึงค่ะ กลีบที่4โค้งมาด้านหลัง แล้วก็ดึงค่ะ แล้วก็สอดค่ะ แล้วก็ดึงให้แค่พอตึงนะคะอย่าให้แน่นเกินไป แล้วก็เรามาลองจับดู ตอนนี้เราจะได้เป็นทรงของดอกกุหลาบแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เหมือนกุหลาบไหม สวยนะคะ พอหลังจากที่เราได้ดอกกุหลาบเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ตอนนี้เราจะมาทำตรงที่เป็น รูปหัวใจกัน ก็คือตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นมุมของหัวใจ มุมของหัวใจ นะคะ เราก็จะนำ ริบบิ้น ให้เราตั้งลักษณะอย่างนี้นะคะ 2 เส้น มุมไหนก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะเอาริบบิ้นโค้งมาด้านหน้า พอโค้งมาแล้วเนี่ย แนวสีขาวตรงนี้เห็นไหมคะ เราก็จะมาสอดเข้าไปในช่องสีขาวตรงนี้ สอดง่ายๆแค่นี้ค่ะ เนี่ยค่ะ สอดละ แล้วเราก็หมุนนิดนึง เส้นนี้เหมือนกัน เส้นด้านบน แล้วก็ โค้งมาด้านหน้า แล้วก็สอดลงมาตรงจุดที่เป็นเส้นริบบิ้นสีขาว สอดไปได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ริบบิ้นที่สอดทั้งสองอันเรียบสองชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะทำการตัดริบบิ้นที่เหลือนะคะ มาตัดเลยค่ะ เราก็พลิกกลับด้านตัด ส่วนตรงนี้เราก็จะตัดได้แค่แต่สีขาวนะคะ สีแดงเราอย่าตัดนะคะ คราวนี้เราก็จะได้แล้วนะคะ ริบบิ้นหัวใจ เราก็อาจจะจับนิดนึงว่าลักษณะโค้งของหัวใจใกล้เคียงกันไหม เห็นไหมคะ ตอนนี้เราก็จะทำเสร็จแล้วนะคะ พับเหรียญโปรยทานลายหัวใจดอกกุหลาบนะคะ เห็นไหมคะ สวยไหม สวยมากๆ นี่เป็นดอกกุหลาบ นะคะ เราก็จะทำหลายๆสีเลย สีชมพูค่ะ เห็นไหม สีเหลือง สีโอรส สวยไหมคะเนี่ย สวยมากๆ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ การทำเหรียญโปรยทานลายหัวใจดอกกุหลาบ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการดูคลิปใหม่ๆของเราต่อไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ เหรียญโปรยทานหัวใจดอกกุหลาบ น่ารักมากๆ เนี่ยค่ะ น่ารักมากๆเลย เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ